พอผมได้ใช้ก็เลยมาป้ายยานะครับกับแว่นถนอมสายตา OPHTUS รุ่น Zero ที่มีเลนส์ตัวล่าสุดอย่าง Retina X Amber เรียกว่าเล่นเกมนานแค่ไหนก็ไม่ปวดตาเลยสักนิด และทีเด็ดก็คือขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลก ใส่พร้อมหูฟังนานแค่ไหนก็ไม่เจ็บหู เรียกว่าเป็นแว่นที่คิดขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์เพราะขนาด pro player และสตรีมเมอร์ชื่อดังยังเลือกใช้ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใส่โค้ด Necross รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท จัดไปดีครับ ถูกขนาดนี้ อนาคตของ Gamma Family นั้นดูจะสดใสมากขึ้นเมื่อมีข่าวว่าชีฮักจะถูกสร้างเป็นซีรีส์ และพอพูดถึงตัวละครสายล่ำถึกบึกบึนก็ยังมีตัวละครอีกหลายตัว แต่วันนี้ผมจะหยิบตัวละครที่อยากจะพูดถึงมานาน แต่ไม่มีโอกาสได้เล่าเรื่องของเขากันสักที เอาเป็นว่าเรามารู้จักกับคู่กัดของบรูซแบนเนอร์อย่าง Red Hulk หรือนายพลแทดเดียส รอสกันเลยดีกว่าจ้า แทดเดียส รอสนั้นเกิดในครอบครัวนายทหารมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่และคุณพ่อ เขาจึงอยากเจริญรอยตามคนทั้งสองที่เปรียบเสมือนกับฮีโร่ของเขา แทดเดียสจึงตั้งอกตั้งใจศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสงคราม และมุ่งมั่นจนกระทั่งเรียนจบนักเรียนนายร้อย อนาคตราชการของแทดเดียสนั้นได้เติบโตขึ้นตามลำดับขั้นจนกระทั่งเขาได้อยู่ใต้บังคับบัญชาของร้อยเอกลีโดยในช่วงเวลานั้นแทดเดียสได้พบรักกับแคเรนลูกสาวของร้อยเอก และทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันอย่างสมเกียรติ แต่หลังจากนั้นไม่นานสงครามโลกครั้งที่สองก็อุบัติขึ้น นั่นนับเป็นเวทีที่ทำให้ผู้พันแทเดียสได้แสดงฝีมือในการนำทัพโจมตีข้าศึก และในสงครามนั้นแทเดียสและกองร้อยของเขาก็ได้รับฉายาว่า Thunderbolt เพราะเป็นกองร้อยที่บุกได้รวดเร็วเหมือนสายฟ้า แน่นอนว่าความห้าวหาญและความเก่งกาจของ Thunderbolt นั้นทำให้เขาได้รับความดีความชอบ กวาดเหรียญเกียรติยศมาประดับได้อื้อซ่า แถมยศผู้พันก็พุ่งขึ้นกลายเป็นนายพลอย่างรวดเร็ว และในเวลาต่อมาทั้งเขาและแคเรนก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวที่ชื่อเอลิซาเบธ รอส หรือเบ็ตตี้ที่จะกลายเป็นสมบัติชิ้นสำคัญในชีวิต เมื่อเบ็ตตี้เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น แม่ของเธอก็เสียชีวิตลง นั่นเป็นครั้งแรกที่เบ็ตตี้เห็นพ่อของเธอแสดงความรู้สึกเสียใจออกมา และเมื่อเวลาผ่านไป นายพลทันเดอร์โบลต์ก็ได้เป็นผู้รับผิดชอบการประดิษฐ์แกมมาบอมณฐานทัพทะเลทราย โดยในตอนนั้นเบ็ตตี้ซึ่งจบการศึกษาแล้วก็ได้ไปอยู่กับพ่อที่นั่นด้วยทำให้เธอได้พบกับบรูซแบนเนอร์และทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกัน แน่นอนว่าชายชาติทหารอย่างแทเดียสนั้นเกลียดขี้หน้าบรูซเป็นที่สุด เพราะเขาคิดเสมอว่านักวิทยาศาสตร์เป็นพวกอ่อนแออย่ามาเจาะแจ๊ะกับลูกสาวอัวได้ปะ แต่ในท้ายที่สุดการทดลองระเบิดแกมมากลับกลายเป็นสิ่งที่ให้กำเนิดจอมพลังอย่างฮัลค์ขึ้นมา คือตอนแรกแทเดียสก็ไม่ชอบบรูซอยู่แล้ว พอการทดลองระเบิดล้มเหลวปุ๊บ เขาก็ยิ่งชิงชังบรูซเข้าไปอีก เพราะนอกจากจะปวกเปียกแล้วสมองที่หวังพึ่งก็ยังไม่ได้เรื่อง คือตอนนั้นอะไรๆก็เป็นความผิดของบรูซไปซะหมด ดังนั้นภารกิจของนายพลจึงเป็นการไล่ล่าสัตว์ร้ายอย่างฮัลค์ซึ่งเป็นร่างจำแลงของบรูซมาตั้งแต่นั้น เพราะเขาถือว่าแบนเนอร์ที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองในขณะเป็นฮัลค์คือตัวการที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ แทเดียส รอสนั้นถือเป็นตัวละครที่มีความเกี่ยวพันกับฮักเป็นอย่างมาก เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่นั้นมักจะพลิกผันไปมา เดี๋ยวดีกัน เดี๋ยวก็เกลียดกัน ซึ่งเวลาที่พวกเขาจะจับมือกันเป็นพันธมิตรเนี่ยมันมักจะอยู่ได้เพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น เพราะโดยส่วนใหญ่นายพลรอสจะสนุกสนานกับการหาวิธีในการโค่นฮักและกีดกันบรูซกับเบ็ตตี้ เรียกว่าเอาทุกวิธีแม้กระทั่งการเป็นพันธมิตรกับพวกวายร้ายก็เอา แต่ในที่สุดความเกลียดชังก็ทำให้รอสตกต่ำจนเกือบจะยิงตัวตาย ถึงชีวิตจะย่ำแย่สักแค่ไหน แต่ความแค้นในใจที่มีต่อฮักก็ไม่เคยหายไปเลย รอสจึงสั่งให้ย้ายไฟฟ้ามีชีวิตที่มีชื่อว่าแซ็กซ์มายังฐานทัพแกมมา เพราะเขาคิดจะทำการทดลองโดยการย้ายพลังของแซ็กซ์เข้ามาในร่างของตัวเอง แต่ทว่าการทดลองในครั้งนั้นกลับล้มเหลวทำให้สติสัมปชัญญะของรอสถูกแซ็กซ์ดูดเอาไป แต่ด้วยความที่ท่านนายพลเกลียดฮักจัดๆทำให้แซ็กซ์นั้นคิดจะฆ่าบรูซและริกโจนส์ซึ่งเป็นคู่ซี้ที่พากันรอดเงื้อมือของรอสอยู่เสมอ แต่สุดท้ายแซ็กซ์ก็พ่ายแพ้จนกระทั่งเหลือแค่ร่างกายเหี่ยวๆ ทำได้แค่เกาะหัวคนนั้นคนนี้ไปจนถึงนายพลทันเดอร์โบลต์และพอมันคิดว่าตัวเองควบคุมร่างของนายพลได้ ทันเดอร์โบลต์ที่มองเห็นความกล้าหาญของบรูซและริก จึงได้ตัดสินใจปลดปล่อยพลังของแซ็กซ์ที่มีอยู่ในตัวออกมา ทำให้แซ็กซ์หมดสภาพลงตรงนั้น ทว่าร่างอันแก่ชราของนายพลเฒ่ากลับทนความแรงของไฟฟ้าไม่ไหว เป็นเหตุให้นายพลรอสเสียชีวิตในอ้อมกอดของลูกสาว ในเวลาต่อมาร่างของแทเดียสได้ถูกวายร้ายนามว่าลีดเดอร์ขโมยไปเพื่อชุบชีวิตและบงการให้สวมชุดเกราะรีดีเมอร์เพื่อเข้าต่อสู้กับฮัก ถึงแม้ว่าตอนนั้นร่างของรอสจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งก็จริง แต่จิตใต้สำนึกของเขายังถูกลีดเดอร์ควบคุมในฐานะอาวุธมีชีวิต แน่นอนว่ารอสในฐานะรีดีเมอร์ก็ได้พ่ายแพ้ให้แก่พลังอันมหาศาลของฮักอยู่ดี กว่าเขาจะได้คืนชีพขึ้นมาจริงๆ ก็ตอนที่ถูกมนุษย์ต่างดาวทรอยจันใช้เทคโนโลยีของลีดเดอร์คืนชีพให้ เนื่องจากพวกทรอยจันเนี่ยต้องการจะใช้ Thunderbolt เป็นเหยื่อล่อฮักเท่านั้น แต่ก็นั่นแหละครับ ในที่สุดแทเดียสรอสก็กลับมามีชีวิตโดยสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเบ็ตตี้ได้แต่งงานกับบรูซแบนเนอร์ อนาคตแห่งความสุขก็กลายเป็นจุดจบ เพราะการได้อยู่ใกล้ชิดกับบรูซและฮักมากเกินไป ทำให้เบ็ตตี้เสียชีวิตเพราะพิษจากรังสีแกมมา นั่นทำให้ความเกลียดชังในใจของรอสที่มีต่อฮักกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และดูเหมือนว่าจะไม่หมดไปง่ายๆ ในไทม์ไลน์ของอีเวนต์ World War Hulk นายพลทันเดอร์โบลต์ได้กลายเป็นผู้นำกองทัพออกต่อสู้กับฮักเพื่อปกป้องพลเมืองชาวนิวยอร์ก จนกระทั่งฮักที่โกรธแค้นพวกอิลูมินาติถูกกำราบและบรูซแบนเนอร์ก็ถูกควบคุมตัว ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่อเมริกาอยู่ในยุคตกต่ำ เพราะก่อนที่ฮักจะกลับมาอาละวาด พวกฮีโร่ก็ตีกันในสงคราม Civil War จนกัปตันอเมริกาถูกลอบยิง พวกวายร้ายอย่างอินเทลลิเจนเซียที่ประกอบด้วยตัวหลักอย่างลีเดอร์และโมด็อกก็เข้ามาเล่นจุดอ่อนของ Thunderbolt ทันที โดยเจ้าลีเดอร์ได้เข้ามาเกลี้ยกล่อมประมาณว่า ผู้พันลองคิดดูสิว่าถ้าลูกสาวท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยจะเป็นยังไง ผมน่ะเคยคืนชีพไปท่านมาแล้วนะแค่คืนชีพให้เบ็ตตี้นะสิวๆประเทศอเมริกากำลังแตกแยกและตอนนี้ท่านน่ะควรจะเป็นผู้ที่ชี้นำประเทศเพราะฉะนั้นมารับการทดลองของพวกเราซะดีๆคือตอนนั้นฐานแกมมาก็มีร่างของบรูซที่ถูกนำมาทดลองแถมลีดเดอร์ยังควบคุมสมองของด็อกแซมสันรวมถึงกำลังขององค์กร เอ ไอ เอ็ม เมื่อนักวิทยาศาสตร์กลุ่มใหญ่ร่วมมือกันในที่สุดเจ้าพวกตัวร้ายก็ได้สร้าง Red Hulk ขึ้นมาได้สำเร็จจากการนำรังสีแคทิซิสซึ่งเป็นปรปักษ์กับรังสีแกมมามาใช้คู่กันนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเวลาแทดิสแปลงร่างเขาจึงกลายเป็นฮักสีแดง เมื่อได้พลังมาเรดฮักก็ร่วมมือกับอินเทลลิเจนเซียเปิดตัวด้วยการฆ่าอโบมิเนชันซึ่งทำให้เหล่าฮีโร่ถึงกับเป็นงงว่าคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จะเป็นใครไปได้นอกจากฮักแต่บรูซเองก็ยังถูกขังอยู่แถมฮักก็ไม่เคยใช้ปืนในการต่อสู้อีกด้วยเพื่อทำให้ทุกอย่างแนบเนียน อินเทลลิเจนเซียได้ใช้หุ่น Life Model Decoy ของนายพลรอสแอบปะปนอยู่กับทีมสืบสวนอีกต่างหากทำให้ทุกคนสับสนไปหมดว่าเจ้ามนุษย์ยักษ์คนนี้เนี่ยเป็นใครกันแน่แต่การจะมารอให้พวกฮีโร่สืบหาตัวจริง Red Hulk กลับลงมือก่อนโดยการเล่นงานหน่วยชิลที่โทนี่สตาร์คเป็นผู้อำนวยการอยู่คือตอนนั้นไม่ว่าใครหน้าไหนทั้งไอรอนแมนชีฮักก็โดนจัดซะเละเทะแถมยานเฮลิแคริเออร์ซึ่งเป็นยานรบทรงอานุภาพของชิลยังโดนพังพินาศจากฝีมือคนคนเดียวเรียกว่าเป็นความพ่ายแพ้ของฝ่ายฮีโร่อย่างแท้จริง รายต่อไปที่โดนเล่นงานก็คือเอบอมหรือริกโจนส์ที่คิดจะหยุดเรดฮักด้วยตัวเองโดยตอนนั้นการต่อสู้ของสองจอมพลังเกิดขึ้นที่แกมมาเบสซึ่งบรูซถูกขังอยู่ใต้ดินแถมเรดฮักยังทุบเอบอมด้วยพละกำลังที่ทำให้พื้นแตกและทำให้ห้องที่ขังบรูซพังจนฮักได้รับอิสระอีกครั้ง นั่นเป็นครั้งแรกที่ยักษ์เขียวและยักษ์แดงได้เผชิญหน้ากัน โดยในระหว่างการต่อสู้ของทั้งสองคน อูอาตูเดอะวอชเชอร์ก็ได้ลงมาเฝ้าดู แต่ตอนนั้นเขากลับถูกเรดฮักชกซะหน้าหงาย แถมถึงจะกลายร่างเป็นเรดฮักแต่มันสมองก็ยังเป็นของแทเดียสอยู่ ทำให้เขาค่อนข้างที่จะได้เปรียบ และที่สำคัญที่สุดก็คือเรดฮักเนี่ยสามารถดูดซับพลังงานต่างๆ ตั้งแต่รังสีแกมมาไปจนถึงพลังคอสมิก ทำให้เขาสามารถแข็งแกร่งขึ้นอย่างประเมินไม่ได้ จนในที่สุดฮักก็ถูกไล่ต้อนจนตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ หลังจากโค่นฮักยังไม่ทันไรเทพเจ้าสายฟ้าอย่างทอก็ได้เข้ามาเล่นงานเรดฮักต่อโดยไม่ให้หยุดหายใจซึ่งการต่อสู้ของสองคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ารุนแรงระเบิดระเบ้อ ฤทธานุภาพของค้อนโยเนียนั้นถึงแม้มันจะทรงพลังแต่ก็ไม่สามารถจะทำอะไรเรดฮักได้เลยแม้แต่น้อยแถมเรดฮักยังลากทอกระโดดออกไปชกกันนอกโลกอีกต่างหาก แน่นอนว่าในอวกาศนั้นรอบๆตัวพวกเขาคือสภาวะไร้น้ำหนักเปิดโอกาสให้เรดฮักที่มีพละกำลังมากกว่าเนี่ยแย่งค้อนโยเนียไปจากมือแล้วเขาก็ใช้ค้อนนั่นแหละฟาดทอซะหมดสภาพคือที่ยกค้อนในจังหวะนั้นได้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะความคู่ควรหรืออะไรหรอกนะครับแต่เพราะสภาวะไร้น้ำหนักนี่แหละที่เรดเอามาใช้ประโยชน์เรียกว่าเป็นการเปิดตัวได้ดีมากครับสำหรับเรดฮักที่ทรงพลังจนสามารถเอาชนะฮีโร่ระดับท็อปได้ถึงสองคนแถมกว่าจะล้มเขาลงได้ฮักที่กลับมาล้างตาก็ต้องทนยืนรับหมัดไปเรื่อยๆจนร่างของเรดเกิดความร้อนสูงทำให้ฮักเปิดโอกาสสวนกลับจนเจ้ายักษ์แดงหมดสติ นี่เป็นครั้งแรกที่จุดอ่อนของเรดฮักถูกเปิดเผยคือยิ่งเขาใช้พลังมากๆเนี่ยร่างกายของเขาก็จะปล่อยรังสีจนร้อนขึ้นและสุดท้ายจะเกิดระเบิดสร้างความเสียหายให้บริเวณโดยรอบอย่างมหาศาลดังนั้นก่อนที่จะ overheat เขาจะหยุดการต่อสู้เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเสี่ยงชีวิต นับเป็นเวลายาวนานที่ตัวตนของเรดฮักไม่เคยถูกเปิดเผยจนกระทั่งเจ้าลีดเดอร์เนี่ยดันรักษาสัญญาโดยการชุบชีวิตเบ็ตตี้รอสโดยการทำให้เธอกลายเป็นเรดชีฮักด้วยวิธีเดียวกันกับพ่อแต่ไปๆมาๆทั้งคู่ก็เกิดความขัดแย้งจนเรดชีฮักอยากจะกำจัดเรดฮักซะอย่างนั้นโดยในระหว่างที่ทั้งคู่ต่อสู้กันร่างของเรดฮักก็ดันเกิด overheat ขึ้นมาทำให้เขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทว่าในขณะที่เรดชีฮักกำลังจะบีบคอเพื่อปลิดชีพร่างของเรดฮักก็ค่อยๆคืนสู่ร่างมนุษย์แทเดียสจึงบอกว่าให้เธอฆ่าเขาซะแต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นแบบที่คิดเพราะจู่ๆเรดชีฮักก็หยุดมือแล้วบอกว่าฉันทำไม่ได้เพราะว่าคุณเนี่ยคือพ่อของฉัน นั่นเป็นครั้งแรกที่แทเดียสรู้ว่าเบ็ตตี้ถูกคืนชีพมาให้เป็นแบบนี้และนั่นทำให้นายพลรอสโกรธจนเกือบฆ่าลีดเดอร์โทษฐานที่บังอาจทำให้ลูกสาวกลายเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนเขาแถมพอหันหลังให้พวกอินเทลลิเจนเซียปุ๊บเรดฮักก็คิดจะยึดประเทศนี้ไว้คนเดียวโดยการบุกไปยังทำเนียบขาวเพื่อยึดอำนาจแต่ก่อนที่ความปรารถนาของเขาจะสำเร็จฮักก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อหยุดความทะเยอทะยานของเจ้ายักษ์แดงในทันที สำหรับศึกยักษ์ชนยักษ์ในยกนี้แน่นอนว่าร่างกายของเรดฮักก็ overheat ขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขากลับไม่หยุดที่จะต่อสู้ทำให้เกิดแรงระเบิดมหาศาลซึ่งฮักต้องรับไปเต็มๆแต่ถึงจะโดนขนาดนั้นฮักของเราก็ยังคงยืนไหวและสุดท้ายก็ใช้ skill พระเอกเอาชนะได้ในที่สุด ชะตากรรมหลังจากที่ถูกบรูซแบนเนอร์โค่นลงเรดฮักก็ถูกคุมขังอยู่ที่ฐานแกมมาเหมือนกับที่บรูซเคยโดนและระหว่างนั้นบรูซก็ได้กำจัดความสามารถในการดูดซับพลังงานของแทเดียสออกเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องปล่อยรังสีมากจนเกิดระเบิดอีกและต่อจากนั้นสตีฟโรเจอร์สก็ได้เข้ามาเกลี้ยกล่อมให้แทเดียสนั้นร่วมมือกับอเวนเจอร์สในการต่อกรกับพวกอินเทลลิเจนเซียที่ขยันก่อเรื่องไม่หยุดคือสำหรับนายพลนั้นพวกอินเทลลิเจนเซียเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของตัวเองเหมือนกันซึ่งตอนนั้นแผนของพวกอินเทลลิเจนเซียเนี่ยก็ถูกถล่มสราบคาบด้วยฝีมือของเรดฮักนี่แหละ ภัยอันตรายที่เข้ามารุกรานนายพลรอสอย่างคาดไม่ถึงก็คือชายที่ชื่อว่าเรจินัลฟอร์เดียนนายทหารคนสนิทที่นายพลทันเดอร์โบลต์ไว้ใจที่สุดคือชายชาติทหารเนี่ยมักจะส่งเสริมพรรคพวกกันอยู่แล้วและถ้าเวลามีใครมาทำร้ายรุ่นพี่เนี่ยมันก็ยากที่จะยอมได้คือตอนที่รอสกลายเป็นเรดฮักใหม่ๆเนี่ยเขาดันใช้ แอล เอ็ม ดี ของตัวเองเพื่อต้มตุ๋นคนอื่นแถมยังจัดฉากให้นายพลแทเดียสตัวปลอมเนี่ยโดนเรดฮักฆ่าตายอีกต่างหากเหตุการณ์นั่นแหละครับที่ทำให้ฟอร์เดียนเจ็บแค้นเพราะไม่รู้ความจริงและเกลียดเรดฮักเข้าไส้เหมือนที่รอสเคยเกลียดบรูซไม่มีผิด พอเห็นรุ่นน้องกำลังดำเนินชีวิตด้วยความเกลียดชังเหมือนตัวเอง Thunderbolt จึงพยายามที่จะเปิดเผยตัวเองให้ฟอร์เดียนรู้แต่จังหวะที่เผชิญหน้ากันฟอร์เดียนดันฉีดนาไนท์เข้าใส่เรดฮักจนทำให้เขาอ่อนแรงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฤทธิ์เดชของนาไนท์เนี่ยมันมีมากกว่านั้นเพราะนอกจากจะทำให้ฟอร์เดียนระบุตำแหน่งของเขาได้ทุกที่แล้วทันทีที่เรดฮักคืนร่างเป็นมนุษย์นาไนท์ที่อยู่ในร่างกายก็จะฆ่าเขาในทันที ระหว่างนั้นเรดฮักได้รับความช่วยเหลือจาก แอล เอ็ม ดี ที่ชื่อแอนนี่ โดยมนุษย์ประดิษฐ์ผู้นี้ได้พาแทเดียสเนี่ยหลบหนีการไล่ล่าของฟอร์เดียน แถมนอกจากจะโดนไล่ฆ่าแล้ว ตัวละครที่ชื่อซีโร่วันยังต้องการจะทำให้โลกกลายเป็นลูกผสมระหว่างสิ่งมีชีวิตกับดิจิตอลเหมือนกับตัวเอง ก็เล็งเห็นว่าเรดเนี่ยเป็นอุปสรรค ดังนั้นเธอจึงส่งแบล็กฟ็อกนักฆ่าตำนานเมืองของอินเดียให้มาฆ่าเรดฮักซะ พอเจอศัตรูขนาบไล่ล่าขนาดนี้ เรดจึงเอาเรื่องไปปรึกษาผู้นำทีม ดังนั้นสตีฟจึงส่งให้แทเดียสเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจในอวกาศเพื่อที่จะได้ไกลหูไกลตาเหล่าศัตรู โดยภารกิจแรกที่เรดต้องทำก็คือการสำรวจยานอวกาศของรัสเซีย ซึ่งพอเข้าไปด้านในปุ๊บ แทเดียสก็พบว่านักบินของยานดังกล่าวได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ผิดปกติทำให้ตัวยานพุ่งหายเข้าไปในหลุมดำ แล้วจับพลัดจับผลูตกไปอยู่บนดาวเคราะห์สีแดงที่ชื่อไทแรนส์ และได้มีประสบการณ์ชีวิตคล้ายกับช่วงเวลาของบรูซใน Planet Hulk เลยล่ะแต่รายละเอียดช่วงนี้ผมขอผ่านก็แล้วกันนะครับ เพราะจริงๆแล้วเหตุการณ์ Planet Red Hulk เนี่ยมันเป็นแค่นิมิตที่อูราโว The Watcher ซึ่งเป็นเพื่อนของอูอาตูสร้างขึ้นเท่านั้น เอาเป็นว่าถ้าอยากฟังอีเวนต์ Planet Red Hulk จริงๆเนี่ยผมจะทำโพลไว้ให้โหวตก็แล้วกันนะครับ ว่าแต่อูราโวเนี่ยสร้างภาพลวงตาเพื่อให้ Red Hulk เคว้งอยู่ในอวกาศทำไมกัน คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ คุณผู้ชมจำตอนที่อูอาตูเนี่ยลงมาดูฮักต่อสู้กับเรดฮักและโดนเรดต่อยได้ไหมครับเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะหมัดนั่นแหละ คือสมัยก่อนเนี่ยในอดีตนานนานมาแล้วเนี่ยอูอาตูเนี่ยเคยไปเฝ้ามองกาแล็กซี่ของเผ่าพันธุ์ที่ชื่อว่าดากาล่า ซึ่งเจ้าพวกนี้เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่เจ้าคิดเจ้าแค้นจัดๆ พวกเขาจึงสร้างหุ่นยนต์ที่เรียกว่าโอเมเก็กซ์ที่สามารถบันทึกรหัสพันธุกรรมได้ขึ้นมา แล้วพอมีใครมาโจมตีคนที่ถูกบันทึกเอาไว้โอเมเก็กซ์เนี่ยจะไล่ล่าเผ่าพันธุ์ของคนคนนั้นจนสูญพันธุ์ คือพอดูเสร็จปุ๊บเจ้าหุ่นโอเมเก็กซ์ก็ดันบันทึกรหัสพันธุกรรมของอูอาตูเอาไว้โดยบังเอิญ พออูอาตูโดนเรดฮักต่อยเท่านั้นแหละเจ้าโอเมเก็กซ์จึงเดินทางมาที่โลกเพื่อทำหน้าที่ของมัน ที่ต้องรั้ง Red Hulk เอาไว้ในอวกาศเนี่ยก็เพราะแบบนี้ล่ะครับ คือตอนแรกเนี่ยเจ้าโอเมเก็กซ์มันบันทึกว่าตำแหน่งของ Red Hulk นั้นอยู่บนโลก และในระหว่างที่ Red Hulk กำลังอยู่กับภาพนิมิตในยานของรัสเซีย เจ้าโอเมเก็กซ์ก็หาสปีชีส์ของ Red Hulk บนโลกไม่เจอ ทำให้มันล่าถอยไป แต่นี่ไม่ใช่การถอยกลับอย่างถาวรหรอกนะครับ เพราะอูราโวได้บอกว่าถ้า Red Hulk กลับไปยังโลกเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลับมาอีกแน่ๆ เมื่อแทเดียสกลับมายังโลก เขาก็ต้องเข้าไปวุ่นวายกับการไล่ล่าของฟอร์เดียนและซีโร่วันอีกครั้งหนึ่ง แถมในช่วงที่เทพแอสการ์ดอย่างเซอร์เพนเนี่ยโปรยค้อนลงมายังโลกจนมีฮีโร่และตัวร้ายไปสัมผัส เดอะติงก็ได้กลายร่างเป็นแองเกรีย ผู้รับใช้เทพจอมชั่วร้าย โดย Red Hulk นั้นเป็นคนเดียวที่อยู่ต่อสู้เพื่อปกป้องอเวนเจอร์ทาวเวอร์ ในขณะที่ฮีโร่ทรงพลังคนอื่นๆกำลังกระจายออกไปทั่วโลก หลังจากที่เฝ้าระแวงพฤติกรรมของชายคนนี้มานาน สุดท้ายเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้อเวนเจอร์หลายๆคนยอมรับว่าเขาคืออเวนเจอร์ที่แท้จริง หลังจากที่เวลาผ่านไปสักพัก Red Hulk ก็พยายามโน้มน้าวซีโร่วันให้ล้มเลิกความคิดที่จะทำลายมนุษย์ซะ โดยการให้เธอดูอดีตของตัวเองที่แสนจะเจ็บปวดและดราม่า แต่ถึงเขาจะไม่สามารถโน้มน้าวเธอได้สำเร็จ แต่ซีโร่วันก็ช่วยกำจัดนาไนท์ในเลือดของรอส เพื่อทำให้เขากลับไปเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง และเธอก็หมดความต้องการที่จะฆ่าเขาแล้วด้วย แต่ในจังหวะนั้นเอง เจ้าโอเมเก็กซ์ก็ได้เข้ามาจู่โจม Red Hulk กลายเป็นการเปิดฉากมวยอัศวินแดง สัญลักษณ์ของมวยซาดิสผิดมนุษย์แต่ด้วยโปรแกรมของ โอเมเก็กซ์เนี่ยมันสามารถเลียนแบบสปีชีส์ของคู่ต่อสู้ได้แถมเก่งกว่าด้วย นั่นจึงทำให้ Red Hulk ถูกซ้อมจนเละตุ้มเป๊ะ สู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ และพอตัดสินใจยอมแพ้แล้ว ท่านนายพลจึงคืนร่างเดิมเพื่อเตรียมใจตายในฐานะมนุษย์ แทนที่แทเดียสจะถูกฆ่า เจ้าโอเมเก็กซ์กลับล้มเลิกภารกิจแล้วบินจากโลกไปซะเฉยๆ โดยไม่ทำอะไรรอสในร่างมนุษย์เลย ทำเอาทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเป็นงงไปหมด แต่อูอาตูและอูราโวก็ได้อธิบายว่าจริงๆแล้วโอเมเก็กซ์เนี่ยยอมกลับไปเพราะรอสคืนร่างไปมนุษย์นี่แหละ เพราะมันเข้าใจว่าสปีชีส์ของ Red Hulk เนี่ยได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ภารกิจของมันจึงสำเร็จ และต่อให้ท่านนายพลเปลี่ยนร่างเป็น Red Hulk มันก็จะไม่กลับมาอีก เรื่องนี้จึงจบลงแบบ happy ending ถึงแม้ว่าหลังๆ Red Hulk จะดูหยำฉาเพราะต่อสู้กับใครก็แพ้หลังจากที่ถูกบรูซปลดความสามารถในการดูดซับพลังออกไป แต่ช่วงพีคที่สุดของเขานั้นน่าจะเป็นตอนที่เขาร่วมมือกับ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม เอเจนต์เวนอมและ Ghost Rider หญิงอเลฮันดรากลายเป็นทีม Circle of Four ที่จะเข้ามาหยุดยั้งแผนการของ Black Heart ลูกชายของเมฟิสโตที่พยายามจะนำนรกขึ้นมาบนโลก โดยในช่วงท้ายของการต่อสู้ซิมบิโอตของแฟลตทอมสันและวิญญาณพยาบาทของอเลฮันดราก็ได้รวมร่างเข้ากับ Red Hulk ทั้งคู่ทำให้เกิดร่างฟอร์มที่น่าจะทรงพลังที่สุดจนสามารถไล่ต้อนแบล็กฮาร์ทจนแผนการของมันล้มเหลว แทเดียส รอส หรือ Red Hulk นั้นนับว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาสร้างสีสันให้ Marvel Comics แต่แล้วในที่สุดเวลาเฉิดฉายของนายพลเฒ่าก็จบลง ตอนที่ฮักได้รับสติปัญญาจนกลายเป็นด็อกกรีน ด็อกกรีนเริ่มเดินทางออกกำจัดผู้มีพลังแกมมาคนอื่นๆบนโลกยกเว้นชีฮัก ซึ่งแน่นอนว่านายพลทันเดอร์โบลต์เองก็เป็นเป้าหมายด้วย แต่ก็แน่แหละ จู่ๆจะเอาเข็มมาจิ้มกันแบบนี้ใครจะไปยอม Red Hulk กับด็อกกรีนจึงฟัดกันแบบสุดตัว แต่สุดท้ายฮักที่มีสมองของบรูซย่อมจะเหนือกว่าท่านนายพลอยู่แล้ว และทันทีที่โดนหมัดน็อกเอาท์ด็อกกรีนก็ฉีดยารักษาเพื่อไม่ให้แทเดียสแปลงร่างได้อีก และในเวลาต่อมารอสก็ถูกจับกุมเพราะเขาทำผิดกฎทหารหลายข้อ นับว่าเป็นการจบเรื่องราวของ Red Hulk ลงตั้งแต่ตรงนี้ ในช่วง Secret Empire แทเดียสได้ลุกขึ้นมารวบรวมกองกำลังเพื่อต่อต้านไฮดรา และนั่นทำให้ยอดทหารคนนี้กลับมารับใช้ประเทศชาติอย่างสมเกียรติอีกครั้งหนึ่ง แต่หลังจากนั้นไม่นาน แทเดียส รอสก็ถูกลอบสังหารโดยนักฆ่าที่ชื่อ Foreigner เป็นการปิดฉากตัวละครหนึ่งซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวอยู่ในจักรวาลมาเวลมาอย่างยาวนาน สุดท้ายนี้นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายพล Thunderbolt เนี่ยถูกสังหาร และผมเองก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมา แต่จะได้กลับไปโลดแล่นในฐานะ Red Hulk อีกไหมเนี่ยผมว่ายาก เอาเป็นว่ารอลุ้นให้เขาปรากฏตัวในหนังหรือซีรีส์เมื่อไหร่ก็น่าจะมีโอกาสกลับมาอีก ส่วน Super Heroes Profile ตอน Red Hulk ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ